สวัสดีค่ะ
พวกเรา
โรงเรียนพุขามครุฑมณีอุทิศค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราพร้อมที่จะพาทุกท่านไปพบกับการแข่งขัน
งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบสอง ค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามได้มีการจัดการแข่งขันในวันที่
สี่ถึงห้า กันยายนนี้ค่ะ
ณ บริเวณโรงเรียน
หนองไผ่ค่ะ สวัสดีค่ะขณะนี้นะคะแล้วก็มาถึงบริเวณหนองไผ่กันแล้วค่ะเอาเป็นว่าอยากรู้ไหมคะว่างานข้างในกำลังคึกคักกันแค่ไหนกันก็ตามกันมาเลยค่ะ
There's no getting over, no getting over, there's no getting over.
นะคะแล้วก็กำลังเข้าสู่ภายในงานนะคะ แต่เอ๊ะเราสังเกตเห็นสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะพระพุทธรูปนะคะแหมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสักการะมากเลยนะคะค่ะ
Bring it back.
Hey, hey, I can't forget you, baby. I think about you every day. I try to masquerade the pain. That's why I'm next to the roof. Dance, dance, dance to the groove. But there is no, there
แล้วก็มาถึงข้างในของภายในงานแล้วนะคะ และด้านหลังของดิฉันนี้ค่ะ ก็คือการแสดงละครนะคะแหมน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวนะคะตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าหากมันผู้ใด ผิดศีลไม่ยุติธรรมจิตใจลำเอียง มันผู้นั้นก็จะต้องตกนรกไม่มีวันได้ผุดได้เกิดขอให้ดู คืนนี้แหละ ข้าจะให้นายนิรยาบาล มาจับตัวพวกมันไปลงนรก
เอาละค่ะตอนนี้นะคะละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เรามาสอบถามความคิดเห็นจากผู้ชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ
There's no getting over, no getting
ไม่ทราบว่าละครเรื่องเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ก็แบบให้ความคิดนะคะ แบบเกี่ยวกับศีลห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่าคนที่แบบว่าประมาณว่าแย่งสามีคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือไม่ก็แบบผิดในศีลห้าค่ะ ก็ให้แง่ให้แง่คิดก็โอเคค่ะนะคะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้เรามาเจอจุดที่น่าสนใจของวัยรุ่นแล้วนะคะแหมที่มุงดูกันอยู่ไม่ใช่อะไรนะคะ สินค้าทั้งคุณภาพดีและก็ถูกมากเลยค่ะ
And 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 party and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  party.
People in the place.
และเราก็เดินผ่านมาเรื่อยๆก็เจอสาวจีนนะคะ น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยดีกว่านะคะ
ใครเถอะใคร
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
บึงสัมพันธ์วิทยาคมค่ะ
บึงสัมพันธ์วิทยาคมนะคะ ตอนนี้มาแข่งอะไรเอ่ย
แข่งละครคุณธรรมค่ะ
โอ้โห งั้นก็ขอให้ชนะแล้วกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ที่ระบีค่ะให้ความรู้มากมายหลายสาระ
อ๋อค่ะแล้วอาจารย์เดินชมที่ไหนมาแล้วบ้างคะเนี่ย
เต็นท์แข่งวิทยาศาสตร์แล้วก็เต็นท์แข่งของ จัดสวน ก็มาเต็นท์ การแข่งขันนี้ศิลปะ
ค่ะแล้วอาจารย์จะไปไหนต่อ
ก็จะไปดูการแข่งขันเกี่ยวกับการตอบคำถาม
ค่ะนะคะงั้นก็ไม่กวนเราดีกว่าค่ะงั้นก็ส่งของค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หอประชุมแล้วนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะมีการประกวดร้องเพลงค่ะ และอยากทราบไหมคะว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละโรงเรียนนะคะ จะมีเสียงเพราะพริ้งไพเราะหรือว่าน่าสนใจแค่ไหนก็เข้ามาเลยดีกว่าค่ะ
จากโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคมครับ วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลง พรหมลิขิตและเจ็บและแทงข้างหลังไม่รู้ทะลุถึงหัวใจครับ พร้อมแล้วขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
ได้จบลงไปแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอบสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชื่ออะไรคะ
สีแก้วครับ
อาจารย์กมลศรีแก้วนะคะ เป็นไงบ้างคะบทเพลง
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ฟังดูแล้วก็ทันสมัยแล้วก็ เป็นเด็กนักเรียนที่ร้องเพราะมากนะครับ แต่ก็เสียงจะค่อนข้างจะทุ้มนิดนึง
นักร้องท่านที่สี่ครับผู้องค์วิทยาคมไม่มา
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะก็คือเป็นหนึ่งเสียงของความคิดเห็นของอาจารย์ค่ะ ก็ยังไงก็
เป็นนักร้องลำดับสุดท้ายครับ
ค่ะ
Just to have you back again. There's no getting over, there's no getting over. Just no
นะคะก็ได้พาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมนิทรรศการซุ้มแต่ละซุ้มไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็แต่ละซุ้มก็ มีผู้เข้าชมเยอะแยะเลย แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันก็เยอะด้วย
น่ารักมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่พลาดโอกาสใน ครั้งนี้นะคะ ก็สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมได้ใหม่ในครั้งหน้าก็คือปีหน้าใช่ไหมคะ
ซึ่งก็จะจัดขึ้นทุกปีนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกหรือชนะในแต่ละกิจกรรมนะคะของ
ค่ะ
เขตพื้นที่นี้ก็จะไปการก็จะไปเข้าร่วมการแข่งขันอีกทีก็
จังหวัดเชียงใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่แล้วค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณสถานที่ดีๆได้แก่
โรงเรียนหนองไผ่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ